สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ชุดตารางตัวเด่นเนาะอ่าก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวก็ ค่อยดูของวันที่แปดนะคะเราฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดูผลของวันที่เจ็ดกันนะคะพี่พี่จ๋าสำหรับของวันที่เจ็ดแอดให้เด่นที่สองกับเจ็ดไปเนาะผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจแปดห้าสี่นะคะล่างเจ็ดหนึ่งนะคะเด่นที่เจ็ดมาแต่ตัวจับคู่แอดหลุดไปนะคะในรอบพิเศษสามสามศูนย์ล่างสามเก้านะคะ สามสิบมาบนนะคะพี่พี่จ๋าแต่ว่าสามเก้าไปเข้าตารางเนาะตารางตัวเด่นนะคะในสามสิบตารางก็มาเช่นกันนะคะ อ่ะตามต่อผลของในรอบปกตินะคะแปดหนึ่งสามนะคะล่างแปดหก แอดให้ไปที่สามหนึ่งนะคะมาในตัวกลับ อ่าสำหรับในรอบปกติเนาะ ส่วนล่างนะคะมาในตารางตัวเด่นนะคะสำหรับแปดหก อ่าในรอบ วี ไอ พี แปดหนึ่งศูนย์ล่างหนึ่งสองนะคะ หนึ่งศูนย์แอดหลุดไปหนึ่งสองมาในเด่นสองนะคะตัวที่แอดจับคู่มาใน อ่ารอบพิเศษนะคะแล้วก็ในรอบปกติสองรอบนะคะตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะอ่ะตามกันต่อนะคะพี่พี่จ๋ากับแนวทาง ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับท่านที่ที่มาติดตามใหม่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆท่านไหนหาแอดไม่เจอหน้าช่องวันไหนไม่ว่างก็ตามได้ในกลุ่มเลยนะพี่ๆจ๋าในกลุ่มของเราจะมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นนะคะแนวทางเลขทูปเมื่อวานแนวทางเลขทูปก็มาเนาะในรอบพิเศษนะคะสามสิบ อ่าแนวทางเลขทูปแปดสามศูนย์ มาในสามสามศูนย์เกือบมาสามตัวนะคะ อ่าแล้วก็ในรอบปกติแปดหนึ่งสาม ก็เกือบเด้งสามตัวอีกนะคะอ่ะตามต่อแล้วกันเนาะสำหรับท่านที่อยากได้หลายแนวทาง นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่จ๋าสามารถเพิ่มเพื่อนทักมานะคะส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งเข้ากลุ่มฟรีนะในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางแล้วก็มีแนวทางของสาววึงคนเดียวนะคะไม่มีเจ้าอื่นเนาะ อ่ะตามกันต่อที่ตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะจะมีแปดนะคะ สอง หก หกหรือเก้าเนาะหนึ่ง ห้า สี่สำหรับเด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่ เด่นไปที่แปดแล้วก็หกอ่าระวังแปด หก หก แปดจะไปประกบคู่กันเนาะเมื่อวานมาในรอบปกตินะคะสำหรับในแปด หก อ่าในวันนี้นะคะแปดให้แอดไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ดนะคะส่วนเด่นที่หกแอดให้ไปที่หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกแปดอ่ะมาแล้วมาอีกได้เนาะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันให้ไปที่เก้าสามนะ ห้าหนึ่งอ่าสำหรับท่านไหนไม่ชอบตัวที่จะจับคู่จับในตารางได้เลยนะตารางตัวเด่นนะคะ สองสี่ สองห้านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่า อ่ะตัวที่แอดเน้นหกคู่จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะลุ้นได้สีน้อยเหมือนเดิมนะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะสำหรับพี่ๆที่มารับชมใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะสำหรับเด่นที่แปดนะคะแอดให้เน้นไปที่แปดศูนย์ แปดเจ็ดนะคะส่วนเด่นที่หกเนาะ หกสอง นะคะ หกสองแล้วก็อ่า หกแปดนะคะ ส่วนชุดกันเก้าสามห้าหนึ่งเนาะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่านที่ไม่ชอบหกไม่ชอบเก้าก็ กลับหัวเองแล้วกันนะคะ อ่าหากมีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณอ่าสำหรับกำลังใจทุกๆช่องทางนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ